แก๊งเกม
GANG GAME
ไงครับทุกคน สวัสดีชาวแก๊งเกมทุกท่านด้วยนะครับผม ในวันนี้เนี่ย เราไม่ได้มาอยู่กันในสวนสัตว์ ซี พี กันแต่อย่างใดนะครับ เราจะมาเปลี่ยนบรรยากาศกันสักเล็กน้อยนะฮะ เราจะมาล่าท้าผีกันในคฤหาสน์แห่งหนึ่งกลางป่าในเกม MadFather นะครับ เอ่อสำหรับใครที่ไม่รู้จักนะครับผมว่าเกม MadFather เนี่ยคือเกมอะไร เกมนี้เนี่ยเคยเปิดให้โหลดเล่นฟรีในตอนปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผม พร้อมๆกับเกมค่ายเดียวกันอย่าง Misao นั่นเองครับผม ซึ่งตอนนั้นเกมนั้น สองเกมนี้เนี่ยมีชื่อเสียงมากๆเลยนะครับผม อ่า คุณพวกคุณอาจจะเคยได้ยินกันมาบ้างนะสำหรับใครที่อายุเท่าๆกับผมเนาะ อืม ซึ่งเวอร์ชันที่ผมกำลังเล่นอยู่ตอนนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชัน remaster ที่วางขายบน Steam นะครับผม ซึ่งผมก็ได้ซื้อมาทั้งสองเกมนะผมเป็นแพ็คมัดรวมกันนะผมทั้ง MadFather และ Misao ยังไงผมก็จะเล่นให้จบทั้งสองเกมนะครับผม โอเคสำหรับใครที่อยากทราบเนื้อเรื่องย่อนะครับผม เนื้อเรื่องย่อของเกม MadFather นี้นะครับผม ก็เป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับผมที่อาศัยอยู่ในคฤหาสน์แห่งหนึ่งนะฮะ เอ่อ แล้วก็เกิดเหตุการณ์บางอย่างนะครับผมทำให้เกิดมีปีศาจนะครับผมออกมาเพ่นพ่านทั่วคฤหาสน์ของเขาเต็มไปหมดเลยนะครับ ส่วนตัวนางเอกเนี่ยก็ต้องหาคำตอบนะครับผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคฤหาสน์ของเขานะครับผม รวมไปถึงระหว่างนั้นเนี่ยเขาจะต้องคอยตามหาคุณพ่อและช่วยเหลือคุณพ่อเขาไปด้วยนะครับ และเขาจะต้องพบเจอกับความจริงอันน่าสะพรึงนะครับผม โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับ กด new game กันไปเลยนะฮะ โหมดเกมตอนนี้มีแค่ normal เนาะ โอเค ก็ต้อง โอ้ ขอโทษนะครับผม เรื่องเมาส์ <laughs> โอเค ก็ต้องบอกไว้ณตรงนี้นะครับผมว่าตัวผมเนี่ยไม่ใช่เป็นคนที่เก่งภาษาอังกฤษมากมายนะครับผม ยังไงถ้าแปลผิดแปลถูกแต่อย่างใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเค เปิดมาด้วยที่ น้องเด็กตุ๊กตาเนาะ อืม เออ โอเคครับ คงเป็น ผมข้ามแล้วกัน <laughs> ผมข้ามไปแล้วกันเนาะ โอเค ใครเคาะประตู คุณพ่อคะ โอเค นี่น่าจะเป็นเสียง เป็น อ๋อ น้องเอกนะ น้องตัวเอก ตัวเอก คุณพ่อคะ อยู่ในนั้นหรือเปล่า เหมือนมาหาพ่อนะฮะ จุ๊ย ใจหมด คุณพ่อคะ อ๋อ ดีใจ ดีใจ พ่อมารับ อ๋อยะ บอกกี่ครั้งแล้วว่า เอออย่าลงมาข้างล่างนี้นะ อ๋อ คุณพ่อนะฮะ คุณพ่อดุ ดุเฉย ขอโทษค่ะพ่อ โอ้ย น่ารัก น้อง ชื่ออายะเหรอ แต่เออ หนูกลัวนะคะ หนูนอนคนเดียว หนูกลัว หนูไม่กล้านอนคนเดียว อ๋อ อายะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เธอไม่ได้อยู่คนเดียวหรอกนะอายะ แม่ผู้ล่วงลับของเธอน่ะ เขาอยู่ข้างๆเธอเสมอ เด็กกำพร้าแม่เหรอ เขาจะมองเธอจากข้างบนนั้นเสมอนะ อายะ ไม่ต้องห่วง เป็นการปลอบประโลม <laughs> โอเค ตอนนี้ก็ไปนอนซะนะ โอเคครับพ่อ เป็นเด็กดี เชื่อฟัง เด็กดี เด็กดี <laughs> โอเคครับ คุณพ่อคะพรุ่งนี้ อ่า ใช่ วันครบรอบวันตายของแม่เธอสินะ อืม เดี๋ยวพวกเราจะไปเยี่ยมหลุมศพของเธอด้วยกันนะ โอเคค่ะ เอาละทีนี้กลับไปที่เตียงแล้วก็พยายามพักผ่อนนะ โอเคค่ะคุณพ่อ โอเค ไป พ่อไล่เราไปนอนนะฮะ มีการไปดูนิดนึง หยุด อ่า เสียงใคร อุ้ย เสียงเลื่อยเหรอ ไม่นะ ช่วยฉันด้วย อ้าว เสียงอะไร อือหือ เสียงเลื่อย อือหือ โอ้โห เปิดไปด้วยฉากแบบนี้อย่างนั้นเหรอ ฉันรู้ว่าคุณพ่อของฉันเนี่ยเก็บงำความลับเอาไว้ อืม พ่อของฉันเป็นนักวิทยาศาสตร์ เขารักงานวิจัยและ เอ่อ เขารักงานวิจัยของเขามาก แล้วก็ขังตัวเองเอาไว้ในห้องแลบชั้นใต้ดินของคฤหาสน์แห่งนี้ And I have always hear thing เอ่อ และฉันก็ได้ยินเสียงบางอย่างมาจากห้องแลบแห่งนี้ ทั้งเสียงสัตว์แล้วก็ เสียงมนุษย์กำลังกรีดร้องอะไรเงี้ย โห เชี่ย เอ่อ ตอนที่ฉันยังอายุยังเด็กเนี่ย even at a young age เออ ใช่ครับ และฉันกำลังเด็กเนี่ย ฉันรู้นะว่าพ่อฉันน่ะกำลังทำอะไรอยู่ อืม แต่ว่าฉันทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ทำเป็นไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้น อ๋อ เออ ทำเป็นแบบไม่สนใจนะผมตลอดเวลา เพราะว่าฉันรักพ่อของฉันมากนะครับ อ๋อ รักพ่อคุณพ่อนี่เอง ก็เลยเก็บงำความลับเอาไว้ ไม่ดีนะฮะ เราควรจะ แนะนำคุณพ่อเราด้วยนะครับผม That's not the only secret I know มันไม่ใช่ความลับเดียวหรอกนะที่ฉันรู้ โอ้ เมื่อตอนที่แม่ฉัน เอ่อ เมื่อตอนที่แม่และก็ฉันเนี่ย ไม่ได้มา เอ่อ อยู่รอบๆเขาเหรอ อ๋อ แบบไม่ได้ ตอนที่อายะกับคุณแม่เนี่ยไม่ได้อยู่ใกล้ๆเขานะครับผม เขากับผู้ช่วยของเขาเนี่ยก็จะอะไรฮะ อ่า อุ๊ย มาแล้ว A file simple อืม เป็นเรื่องปกติอะไรอย่างงี้ป่ะครับ Source of the remaining material myself อ๋อ เหมือนว่าหาวัตถุดิบอะไรบางอย่างได้นะ โอ้นี่ผู้ช่วยเหรอ เออ สาวจัง มัน เอ่อ ยังรอได้อยู่นะ มานี่สิมาเรีย ด็อกเตอร์คะ โอ้ คืออ่ะกอดไปหนึ่งที รักกันจะได้ไหม ด็อกเตอร์ เอ่อ this this takes away of all relationship เอ่อ กลัวว่าแบบเขาจะรู้ถึงความสัมพันธ์ของเรา เหรอ อืม แล้วมันจะเป็นอะไรไปล่ะ อ่าแม่งเล่นชู้กัน <laughs> I don't believe she far of me ฉันไม่เชื่อหรอกว่าจะเจอฉัน และนั่นก็ไม่ใช่ปัญหาด้วยเหรอ เออ เจ้าเด็กนั่นน่ะ ใกล้จะสิบเอ็ดในไม่ช้านี้ อืม เราต้องทำให้แน่ใจ โอเคนะ อืม จะไม่มารู้ความลับของเรา แล้วทุกอย่างก็จะเรียบร้อยอะไรประมาณนี้ครับ ไม่รู้สิ <laughs> ผิดขออภัยนะฮะ <laughs> อุ้ย ชี้ เมื่อกี้หน้าใครอ่ะ อืม ผมไม่ค่อยถูกกับเกมอะไรแบบนี้เท่าไหร่นะ ถึงแม้ว่าภาพมันจะเป็นอย่างเงี้ยเหอะ <laughs> ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลย นี่ก็เที่ยงคืนแล้วนะ อืม เอ่อ วันนี้ก็เป็นวันที่แม่ของเราจากไป ครับผม แม่ โอเคครับ เอ่อ ตอนนี้ฉันคิดถึงแม่ของฉันมากๆเลย จนนอนไม่หลับ โอ้โห แต่ว่าเป็นรักแม่มาก อ๋อ ได้เดินแล้ว <laughs> แอนิเมชันน่ารักมาก เออ ถือว่ารี remaster กราฟิกมาใหม่นะ ถ้าที่ผมจำได้ตอนเล่นสมัยก่อนนู้นน่ะ เออ ผมก็จำไม่ค่อยได้แหละ แต่กราฟิกมันไม่ใช่นะ ถือว่าพัฒนามาเยอะเลย ลองดูกันดีกว่าว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างเนาะ โอเค เหมือนเขาให้เราสำรวจ เออ เอออ่ะ นี่อะไร รูปคุณแม่ แม่ โอ้แม่เหรอ เออ สวยจัง <laughs> หนูควรทำยังไงดีคะคุณแม่ หนูก็รักพ่อนะ แต่ว่า แต่ว่าอะไรครับ เอ่อ she scare me เขาทำให้หนูกลัวเหรอ อ๋อ หมายถึงว่าอาจจะหมายถึงผู้ช่วยนะ ผู้ช่วยของคุณพ่อ ทำให้กลัว เวลาที่เขามองมาที่หนูเนี่ย ด้วยดวงสายตาของเขา หนูเกลียด หนูเกลียดเขาอะ แต่ว่าหนูก็รู้นะว่าคุณพ่อน่ะชอบเขา ถ้าเกิดว่าคุณพ่อแต่งงานกับเธอแล้วก็ หนูเดาว่าหนูคงจะมีเขาเป็นแม่ใหม่แน่นอน เด็กนี่รู้เรื่องนะเนี่ย หนูไม่อยากได้เขาเป็นแม่ของหนู หนูไม่ต้องการแม่คนใหม่นะ แม่ของหนูมีแค่แม่คนเดียวเท่านั้น ในโลกใบนี้ แม่เศร้าจัง ทำไมคุณแม่ต้องตายด้วย น่าสงสารนะฮะ คงยังทำใจไม่ได้นะผม หลายๆคน เป็นผมก็ทำใจไม่ได้เหมือนกันแหละเนาะ โอเค ค้นอะไร ชั้นหนังสือกัน Horace the Trader The Red Eye Stranger ไม่ชื่อหนังสือ อุ๊ย อะไรอะ มีบางอย่างตกออกมา อะไรเอ่ย เก็บขึ้นมา มันคืออะไรนะ คุณได้เจม อะไรเนี่ย เจมเนี่ยจะซ่อนอยู่ใน สถานที่ทุกสถานที่นะครับผม เราสามารถเก็บได้นะฮะ อ๋อ ถ้าเก็บครบเนี่ยก็จะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น โอเค เหมือนเป็นของสะสมอะไรประมาณนี้ป่ะ พวกเซเชอร์อะไรเงี้ย มียี่สิบอันเลยเหรอ โอเค จะพยายามตามหาให้ครบแล้วกันนะ Apprentice นี่อะไรนะ ตุ๊กตาตัวโปรด โอเค น่ากลัวจัง ตุ๊กตาตัวนี้เนี่ย ฉันได้มันมาจากพ่อนะ อืม อ้าว ลึกความหลัง วิ อ่า ฉันมีของขวัญมาให้นะ อายะ พ่อมีของขวัญมาให้ลูกนะ อายะ แปลกอย่างเงี้ย ก็ดูเป็นครอบครัวที่น่ารักนะครับผม เย้ มันคือตุ๊กตาเหรอ โอ้โห น้องตอนเด็กๆน่ารักมาก ขอบคุณนะคะคุณพ่อ อ๋อ โอเคครับ โอเค อืม มันก็แอบหลอนๆนะเนี่ย ตุ๊กตาสวยๆนี่มันอะไรกันนะ มันเหมือนกับว่ามันมีชีวิตจริงๆเลยอ่ะ ก็จริงเหรอ อุ้ย แปลกๆละ แต่เขาว่าไงเนี่ย มีชีวิตจริงๆ อืม สโนว์บอล อุ้ย อะไรอะ เออ อยู่ดีห้องก็หนาววูบวาบขึ้นมา มันทำให้ฉันกลัวนิดหน่อยเนาะ ฉันควรจะกลับไปนอนที่เตียง โอเค เรียบร้อยครับ mission สำเร็จ เราควรกลับไปนอนที่เตียง อ่ะ เฮ้ย อย่าสำรวจต่อ เดี๋ยวมีอะไรซ่อนอยู่ เออ อืม มองไม่เห็นอะไรเลย มืด โอเค นอนก็นอน ไป เป็นเด็กดีฮะ กินนมนอน พรุ่งนี้เช้าได้ตื่นมาดูแก๊งการ์ตูน <laughs> เฮ้ย ตกใจหมด น้องร้องเพลง ร้องเพลงเพราะเชียร์ จะร้องเพลงเพราะจังเลยนะอายะ ให้หนูหันกลับไปได้ยังคะคุณพ่อ อ่าแป๊บหนึ่งนะ ขอใส่ไอ้นี่เข้าไปแป๊บหนึ่ง โอเคเหมือนทำอะไรอย่าง เรียบร้อย โอ้ มงกุฎดอกไม้เหรอ อุ้ยน่ารัก มีแอนิเมชันหมุนๆด้วย <laughs> น่ารักอ่ะ เออดูดูดีไหมครับพ่อ อืมเหมาะกับเธอมากๆเลยนะไอ้อะ เย้ <laughs> ขอบคุณนะครับพ่อ โอ้โห ครอบครัว happy สุขสันต์ ขอโทษนะที่ฉันมาเล่นกับเธอได้ไม่บ่อยนัก พ่อคะ อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ I'm glad we could finally play today เอ่อฉันดีใจเอ่อหนูดีใจนะที่วันนี้เราได้มาเล่นด้วยกันนะพ่อ Oh my god <laughs> โอ้คุณพระ <laughs> นี่มันไม่ปกติเลยเนี่ยที่เห็นพวกเธอสองคนเล่นด้วยกันอ๋อ คุณแม่เอาไม่แม่เหรอเอาก็แม่สิ <laughs> จำหน้าไม่ได้นะ หรือคุณพ่อสิคุณพ่อเขาทำมงกุฎดอกไม้หนูด้วยนะเออน่ารักจังเลยเนาะ แล้วมันวิเศษมากๆเลยนะมันเหมาะกับเธอมากเลยอายะเหมาะกับลูกมากๆแล้ว so you play with him all day เออแล้ววันนี้จะเล่นกับพ่อทั้งวันเลยหรือเปล่าลูก ค่ะแน่นอนค่ะ เอามาเล่นกันอีกไหมครับพ่อ ได้สิไว้โอกาสหน้านะ แล้วแม่ก็จะมาเล่นกับเราด้วยนะ I look forward ฉันหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะฉันตั้งตารอ ไอหกแคก แม่คะ โอ้ยฉันขอโทษนะเออแม่ขอโทษนะลูก เออโอ้แล้วก็ไอหนักหน่วงเอาหัว อย่ากดดันตัวเองมากเกินไปสิ ถ้าเกิดว่ายังรู้สึกไม่ดีนะ่ะอืม มานี่มา เดี๋ยวฉันจะให้มาเรียเอายามาให้เธอกิน มันจะทำให้เธอรู้สึกดีขึ้น มาเรียนี่น่าจะเป็น เอ่อผู้ช่วยของพ่อเนาะน่าจะเป็นคนนั้น ไม่ ฉันกินด้วยตัวเองได้ อ้าว เอาแล้ว มีปัญหากันนะ คุณแม่คะ คุณแม่เจ็บตรงไหนหรือเปล่า แม่โอเคหรือเปล่า ขอโทษนะ ที่ทำให้ต้องเป็นห่วงนะ ฉันสบายดี อย่าทำหน้าตาเศร้าหมองงั้นสิ ลูก ลูกควรจะยิ้มนะ เอ่อ แล้วฉันจะรู้สึกดีขึ้น แม่จะรู้สึกดีขึ้นเนาะ ถ้าแม่ไม่เห็นว่าลูกยิ้มอยู่เนี่ย มันจะทำให้แม่กังวลใจนะ คุณแม่คะ โอเคครับก็เป็นเรื่องราวที่น่ารักดีเนาะ น่าเอาละ ตอนนี้เรากลับไปกินอาหารเย็นกันเถอะ วันนี้แม่ทำสเต็กซาลอนเนี่ยนะคืนนี้ของโปรดของลูกเลยนะอายะ โอ้ เร่ รักสเต็กของแม่ที่สุดเลย ใช่ไหมครับพ่อ <laughs> แน่นอน เธอน่ะทำสเต็กอร่อยที่สุดในโลกเลยนะรู้ไหม <laughs> เออ ก็น่ารักดีเนาะ พอแม่อายะตายก็ทำให้กลายเป็นจุดเปลี่ยนของ เกมนี้นะครับผม We were so happy then ในตอนนั้นเนี่ยพวกเราสนุกกันมากๆเลย จนกระเอ่อแล้วก็มาเรียด้วย แต่ว่า จนถึงตอนนั้น เราสามคนก็ยังเป็นครอบครัวที่มีความสุข แต่หลังจากที่เอ่อแม่เราป่วยนะครับผมแล้วก็จากไป and all happiness we had just ทุกความความสุขนั้นก็หายไปเหรออุ้ยตกใจเสียงนาฬิกา เดินดังจัง <laughs> เลยฮะ เกมอุ้ย เสียงใคร อุ้ยสะดุ้งตื่น what เสียงร้องนั่น ต้องเป็นเสียงคุณพ่อแน่ๆ อ้าว แน่ใจได้ไงวะ แล้วมีบางอย่างเกิดขึ้นกับพ่อแน่ฉันควรจะไปดูคุณพ่อซะหน่อยอ้าวเฮ้ยถาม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 ผมหน่อยดิ โอเค ก็ต้องไปแล้ว ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอ่ะ เอ่อครับ อุ้ยไฟดับ อุ้ย อะไรน่ะอุ้ยตกใจอุ้ยมือ ฮะ โอ้โห เฮ้ยผี ไม่นะ ทางนี้เสียงใครใครน่ะมาทางนี้ มีใครอยู่ในนั้นไหมมีใครอยู่นั้นเหรอไปวิ่ง รอเลยครับรออะไรล่ะ เฮ้ยใครอะ เธอเป็นใครน่ะ ทางนี้ แต่ว่าเธอเป็นใครเหรอ อยู่กับฉัน อยู่กับฉันไหม ฉันบอกให้เธอมาทางนี้โอ้ my god เย้ยทางนี้ก็ผีทางนั้นก็ผีโอ้กูขนลุกไปหมดแล้วเอาที่ใครวะเนี่ยไอ้เย้ยไม่ให้กูพักผ่อนเลย <laughs> อืมหนังสือน่าสนใจจริงๆเลยนะในห้องนี้เนี่ย เธอชอบหนังสือหรือเปล่าจิรัก เฮ้ยใครอะ โออายุใครเหรอเฮ้ยใครอะ โอ้ no need to be so worried เอ่อไม่ต้องกังวลไปหรอกนะฉันก็แค่พนักงานขายธรรมดาเท่านั้นนะ พนักงานขายพนักงานขายก็แอบเข้ามาเข้ามายังไงเนี่ยหน้าต่างเหรอ เป็นโจรปะเนี่ย เรียกฉันว่าเอ่อออกแล้วกันนะ ฉันหวังว่าฉันจะได้รู้เชอเอ่อรู้ชื่อเธอด้วยเช่นเดียวกันนะหนูน้อย เออ เออเออเป็นหนึ่งที แต่ดูเหมือนว่าจะเกิดปัญหาบางอย่างนะ คิดว่าศพพวกนั้นเนี่ยอยู่ที่แมนชั่นได้อย่างไรใช่ไหม ศพเกิดมีชีวิตอะไรมานี้ป่ะครับ ศพเหรอ เอ่อ พวกปีศาจข้างหลังนั่นน่ะนะสัตว์ประหลาดพวกนั้นน่ะนะ มันเหมือนกับเอ่อสัตว์ประหลาดที่หลุดออกมาจาก เรื่องราวสยองขวัญอะไรประมาณนี้ป่ะครับ ทำไมพวกนั้นถึงมาได้อย่างนั้นล่ะเออ โอ้เพราะว่ามันคือคำสาปยังไงล่ะอืม What you saw were the corpse of your father test subject เออเห็นศพเหล่านั้นไหมเป็นผลงานจากเออ เป็นผลงานมาจากการทดลองของพ่อเราเนาะ เออ มันมาพร้อมกับความโกรธ Those kids have been brought back by the power of curse เหมือนกับว่ามันทำให้แบบมีพลังมากขึ้น จากคำสาปนะฮะ คิดว่า เพื่อมาแก้แค้นคุณพ่อของเรานะครับผม นั่นคือเหตุผลยังไงล่ะ อะไรนะ อะไรนะ ฉันก็ต้องช่วยคุณพ่อฉันนะสิ ทำไมล่ะ จุดจบของคุณพ่อของเธอน่ะ เขาฆ่าคน เออจนนับไม่ถ้วนเลยนะ แล้วก็มีชิ้นส่วนของพวก คนเหล่านั้นในการทดลองแบบนับไม่ถ้วนเลย โอ้โอ้ย จับคนมาทดลองเหรอเนี่ย เออ retribution โอ้ยโอ้ผมไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร <laughs> ขออภัยด้วยนะฮะ <laughs> You must have realized เธอจะต้องเอ่อ คิดได้แล้วนะว่าพ่อของเธอนะทำถูกต้องจริงๆ แล้วเธอยังอยากจะช่วยพ่อของเธออีกอย่างนั้นเหรอ เออเอาแล้วฉุกคิด อืม เอ้ยก็ไปช่วยอยู่ดีแหละ อุ้ยเอาว่ะก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นอย่างที่เขาพูดนะฮะ แม้แม้ บางทีเธออาจจะยังไม่เข้าใจความทุกข์ทรมานของพวกเขาเหล่านั้นนะ โอ้ ความทุกข์ทรมานอย่างนั้นเหรอ จะต้องไปช่วยพ่อแล้ว อืม เป็นคุณพวกคุณจะทำยังไงฮะ ถ้าเกิดว่าพ่อคุณเป็นแบบนี้นะ คิดยากเหรอ อีกา อ่าอีกาเป็นจุดเซฟ โอเค เหมือนภาคเก่าอะ อ่ะ โอเคครับ ถือว่า หอมปากหอมคอไปนะผมสำหรับวันนี้ กับ MadFather อี พี ที่หนึ่งนะครับผม คุณพ่อโรคจิตจิตหลุดของเรานะผม ก็ part นี้เนี่ยคง ไม่ได้เล่นอะไรเลยนะฮะ แปล รัวๆ ยาวๆนะผมปูเรื่องน่าสนใจมากๆครับผม ยังไงผมก็จะรีบออก อี พี สอง มาให้ได้ทุกคนได้ชมกันแน่นอนนะครับผม สำหรับ part ต่อไปนะครับผมจะเป็นยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับผม ใน อี พี นี้เนี่ย GANG GAME ก็ต้องขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ แล้วเจอกันนะทุกคน Bye I have to go father lab โอเคปะ